ขอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแค่สักวินาทีขอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าฉันยังหายใจ พร้อมจะทุ่มทั้งชีวิตมันจะสั้นเท่าไร เข้ามาเข้ามายังไงก็ฆ่าไม่ตาย ใครบอกให้ฉันหยุดใครบอกว่าฉันไม่ดีแต่ปากแค่นั้น ปาฏิหาริย์เกิดก็แค่เรื่องบังเอิญแค่ความบังเอิญแค่นั้นหรือเปล่า ขอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแค่สักวินาทีขอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าฉันยังหายใจ พร้อมจะทุ่มทั้งชีวิตมันจะสักเท่าไหร่ก็เข้ามาก็เข้ามายังไงก็ฆ่าไม่ตายไม่เคยบังอาจไม่ต้องใช้ปาฏิหาริย์จะทำให้ดูอีกกี่ครั้งก็ยังไหวถ้าเราได้เจอกันในสนามอีกเมื่อไรให้จดจำเอาไว้ว่าฉันไม่มีวันตาย
สวัสดี อี พี ที่สิบนะครับ วันนี้เราเข้ามาที่หมายสะพานแขวนเจ็ดนะครับ ของไต๋เจ๋งนะครับ เขื่อนแม่กวงอุดมธาราอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เราเข้ามาถึงหมายประมาณเจ็ดโมงนะครับ ก็ตอนนี้ลงเบ็ดไปครบแล้ว นะครับ ก็ของน้าอาร์ตนะครับ วันนี้มากับน้าอาร์ตไวคานองฟิชชิ่งเหมือนเดิมครับ วันนี้น้าอาร์ตเอาเบ็ดมาเจ็ดหลัง นะครับ หกหลัง นะครับ ลงไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ของไต๋เจ๋งก็มีกระโจมเหมือนเดิม หมายสะพานแขวนเจ็ดสวยนะครับ เป็นหมายที่สวยเลย เป็นเป็นหาดกว้างๆหน่อย แล้วก็ ไม่ชันนะครับ เหมาะสำหรับการแคมปิ้งเหมือนกัน นะครับ น่ามาแคมปิ้งอ่าค้างคืนอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเดินดูสภาพหมาย รอบๆกันดูนะครับ หมายสวยเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมก็เอามาเก้าคันนะครับ เก้าคันเหมือนเดิม ลงเบ็ดเสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้ลงไปได้ประมาณสักสิบนาทีนะครับ ก็ยังไม่มีอาการ วันนี้สภาพอากาศ ค่อนข้างดีนะครับ แทบจะไม่มีเมฆเลยนะครับ แล้วก็มีแดด มีแดดก็น่าจะร้อนครับ ตอนกลางวันน่าจะร้อน แต่ อาการแบบนี้โอเคครับสำหรับนักตกปลา เดี๋ยวเรามาติดตามหมายสะพานแขวนเจ็ดกันนะครับ ว่า จะมีตัวไหมนะครับ จะมีอาการไหมนะครับ ไปติดตามกันเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ได้อยู่ เอาครับของน้าอาร์ต กินแล้วครับ ใส่ไม่ธรรมดานะครับ ค่อยๆใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับนะใจเย็น โอ้สวยสวยสวย แต่ช้าครับใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็น
เดี๋ยวเข้าเข้าเข้า
ฝืนหน่อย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 
เออ
มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้อยู่ได้อยู่
หัวมันลอยยัง
ยัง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  มุดอยู่มุดอยู่ โอ้น่าจะ น่าจะนวลจันทร์นะครับ ดูดูทรงน่าจะนวลจันทร์ โอ้ หรือสวาย
เอาไปเอาไป เอายังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นวลจันทร์นวลจันทร์ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นค่อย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  ค่อยค่อยๆครับค่อยค่อย
โอ้โหสุดยอด้
โอ สวยยี่สก
สุดยอดครับ
มารถถังไม่กวง
มาแล้วครับ ครับผลงานครับ
สวยงามสวยงาม
นะครับ ตัวแรกครับมันหมาน
โอ้สวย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 
ครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ยอดสุดยอด ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปทางไหน ดึงดึงดึง ถอยหลังถอยหลัง อัดเข้ามาอัดเข้ามา อัดเข้ามา อัดเข้ามา
โอ้
มีใจใจเดี๋ยวมัน
มีน้ำหนักมีน้ำหนักสวยสวย
มันเข้าโคมันเข้าโคอัดเข้ามา
สวย
ไปทางใดอ่ะ
น้ำหนักดีน้ำหนักดี
ทางใด
ตรงกลางหน่อย ตรงกลางหน่อยนี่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 
เข้ามาได้อ่ะ
นี่
ถอยเลยถอยเลย
เออ
ถอยเลย ถอยถอยเลย มา ไหน
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ปั๊มสายหมดแล้ว
มามาเถอะ
พี่ลงไปแถมหน่อยไปได้อะ
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยคุณอยู่โอ้ยตกที่ตก
ยี่สกนะครับมงยี่สกหน้านี่เป็นต่อว่ะ พี่มาหมุนนะเดี๋ยวผมลง มันติดต่อ
เดี๋ยวที่ต่อ
มันติดต่อมันติดต่อ พี่มา มา
จะไปทางไหนอ่ะมันจะรู้หรอ
อ่ะกัน
ที่รถไหน
เออ หน้านี่มันเป็นต่อ
น่ารู้แล้วเหรอโอ้
เออเออมา ดึงเข้ามา เดี๋ยวนะ
ไหนนะ โอ้ แม่คุณ เอาไปเห็น ปุ่นปุ่นปุ่นไปปุ่นโอ้โอ้มาแล้วโอ้
หมุนมาหมุนมาหมุนมาทางนี้หน่อย
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้โอ้
ค่อยๆหมุน
อืม โอ้
ตรงนี้เป็นต่อ
โอ้โอ้
เออนั่นนั่นไปนะ
โอ้
อ่าค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เอา เอาไป
อ่าใจเย็น
หัวแบบเชือดจ้ะ
อ่า
หัวมันเชือดโอ้มันสะดุ้งโอ้โอ้มันขยับมันกะแต่ไม่ขยับสวิงอ่ะ มันสะดุ้งอ่ะ พูดพูดสาย โอ้ต้องมาแล้วเฮ้ยโอ้
อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขึ้นแล้วเฮ้ยง่าย โอ้ไปขยับสวิงเอาสวิงขึ้นก่อนมันตื่นสวิงอ่ะ เข้าว่ะ ตักเลย
ได้มาได้เดี๋ยวเดี๋ยวสวิงค้ำ
เฮ้ย
สวิงค้ำ
เข้าแล้วอ่ะ
หน้านี่มันเป็นห้างไหมอ่ะเป็นต่อไหม เฮ้ย
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
โอ้ยใสสวยมาก น่าจะประมาณสามสี่โลนะครับ เข้าสวิงก็หลุดพอดีนะครับ โอ้ย ใหญ่มาก ประมาณสามสี่โล สวยๆ มัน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  มันมันมัน มันมัน อ่าตัวเมื่อกี้ระยะประมาณ สิบถึงสิบห้าเมตร นะครับ ก็หมายนี้ก็น่าจะระยะใกล้นะครับเมื่อกี้ของนายอาร์ตก็ประมาณ ระยะเดียวกันสิบถึงสิบห้าเมตร
ใส่ยอมวะ
หมายนี้ใครอยากอัดรถถังนะครับ มาได้เลยสะพานแขวนเจ็ดช่วงนี้รถถังกำลังเข้า
ไต๋เจ๋งไต๋เจ๋ง
ว่ะลมว่ะฟังยากเลย
หมอหมอ
ก็ ช่วงเช้า มีตัวไป สองตัวนะครับ มีผลงานไปสองตัวละ ก็น้าอาร์ตหนึ่งตัวของผมหนึ่งตัว เดี๋ยวเรามาลุ้นช่วงบ่ายกันนะครับ ไปหลังจากที่ได้ ตัวยี่สกที่ผมได้ก็เงียบไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นช่วงบ่ายกัน ไปตามช่วงบ่ายกันครับ มีไซส์เหรอ มาแล้วครับของอาร์ตมาแล้วครับ อันกี่ฟุตครับเนี่ย
อันหกฟุต หวานกันเนี่ย เฮ้ยมันไปหวานกันนี่ว่ะ เดี๋ยวก่อนเอาออกก่อน
ติดเหรอ
มันเข้าไปติดแล้ว เดี๋ยวขำแน่เนี่ย
นะครับปลาเอาเบ็ดเข้าไปพันตอนะครับ
ออกแล้ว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 วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว
โอ้ปันนิน นินนิน
เข้าก่อน
นิน
โอเค
โอ้
นะครับผลงาน ได้อีกตัวแล้วครับ ครับ
ปิด ปิดกล้องพอดี เดี๋ยวอันนี้ไปใส่
โอ้โห ลากแบบ วิ่งเลยอ่ะ วิ่งไปปุ่นไปหาโอ้มั้งค่ะ
อันนี้ไปใส่กับช้างนะ
โอ้โห สวยครับ action โอ้โห นี่ครับ พูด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 
โอ้กินต่อเนื่องนะครับกินต่อเนื่องเลย
ลอกลั่นคันโกงครับ
โอ้ยหา
ไปละไปพุ่นละ เดี๋ยวดึงไว้ โอ้โห โอ้ไปพุ่นละ
ที่มานี่เลยมานี่เลย
นี่อะไรไปอ่ะโอ้
เดี๋ยวเนี่ยจะไปให้มันยอมเนอะ
ฮะ เรือแท็กมาละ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 โอ้มาละค่อยๆค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าอันนี้เข้าแหง ค่อยๆเข้า เดี๋ยวเข้าแหงเลย
มีแหนมหูเนี่ย
หัวมันยังบะโคด้วย เอาหัวโผล่เลย นี่ไงอ่ะ
มีแหนมหู หลายกันเงี้ย
หัวโผล่ยังอยู่นิ่งๆสวิงอยู่นิ่งๆ
ยัง ยัง
สวิงอยู่นิ่งๆอย่าแกว่ง
โอ้ยเชี่ยตัวโคตรใหญ่
สวิงอย่าแกว่ง สวิงอย่าแกว่ง
ตัวใหญ่เอ้า
เอาเอาเอาเลย โอ้ย
เออใหญ่แค่เอา
เชี่ยตันตัน สุดยอด เฮ้ย
เออ
กิโลเนี่ย โอ้โหเชี่ยบิ๊กวิ่งอะไรอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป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 
โอ้โห ใหญ่มาก โอ้ เฮ้ยแล้วปลาตัวนี้ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว เอาไปกินพุ่นแล้ว เอาไปกินพุ่นละ อ่า
งัดอย่างเดียวนะ
มาเดียวมาเดียวเนี่ย ไปหลังเดียวเดียวเนี่ย พักเดียว นี่เอาขันวะ
ดึงมา เข้ามา เอองัดไปเดียวมาแล้วลุ้นแล้วลุ้นมาแล้ว
มันได้เข้ากล้องว่ะ เดี๋ยวใจเย็นหน่อยดีกว่า
มาทางนี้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  มาทางนี้มาทางนี้ตะปูนมีเหรอ ไอ้เชี่ยเหมือน
อ๋อ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดีเดินดีเดินนิ่งนิ่งนิ่ง
เหมือนปลาเพี้ยเลยวะ
นิ่งนิ่งนิ่งมามาเฮ้ กระชังกระชัง เที่ยวไปวันพวกละ
เออเนี่ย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  ยีโซของเราอะ
โอ้โห ยิงว่ะ โอ้โหบริกรโอ้เบาเบา เบามาละเฮ้ยปากแก
เออปลาเพี้ยปลาเพี้ย โอ้วันนี้ครบสูตร
เอาเลยที่ไหนอ่ะ มาหันได้ไหมไปเลยตักเลย ตักเลย เอาเลยเอาเลย
พี่ต้องอัดให้มันหัวมันลอยก่อน
หัวมันลอยแล้วไอ้แก โอ้โหบดีแค่ โอ้ดีแค่ เดี๋ยวเดี๋ยวหัวมันลอยอ่ะ ที่มันอ่อนละ เดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยวก่อนนี่
มาหันเลยเนี่ยแดกต้อง
เอาเลยพูดเนี่ย
เดี๋ยวกัน
ขึ้นฟังแล้วอ่ะ
ผมไปผมไปนี่มาได้ละ
โอ้ โอ้มาอยู่ฟังเลยบดีหันหน้าเข้าหาแดดจ้ะ โอ้ สวิงแห่เออ โอ้ย หมดตักอ่ะ โอ้
ก็มันบาดได้อุ้ย
ขึ้นมาถึงฟังแล้วอ่ะ
ว้า โอ้ ปากกานะครับ ตัวยังใหญ่ หลุดไปแล้ว พี่ไปพูดแล้ว
เออเออเออ ดึงไปเลยดึงไปเลย
ดึงมาดึงอยู่ มันเมามามันเมามามันบัเข้า โอ้บัเข้าว่ะ โอ้มาเข้า
เชิดหัวมันขึ้นไง
มันแค่อย่าคำต่อเลย
ดึงหัวมันขึ้นไงเออไปหวั่นกันพูดละ
มันมาเข้าอีกมันหวานต่อเลย
หวั่นกันแหลกนะ
แล้วมันสองสามวันแล้วมันขึ้นแบบไปหนึ่ง
ผม
วัน
ทำเหรออืม
โอ้หลุด บรรลุดบรรลุด ขำ ขำเว้ยเฮีย
เอาเงาบ่
ได้อยู่พี่
เก็บปุ๊บแม่เลยอ่ะ
ขำเว้ย
ออกปุ่มวะเนี่ย ดูเดือดขนาดนี้
โดดเลยอ่ะ
ไม่ได้หานี่เหมือนละ เอาเงาร้อยกว่าบอกพี่
ลอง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 อะไร
ที่ขึ้นบนเรือเลยเนาะ
ครับ
ใช่ไงอยู่เลยนี่นะ
นี่เลยครับ อยู่หลังผมเดี๋ยวผมอยู่หัวเรือ อยู่หลังผมอยู่เล่นกันนะหมด ไป เอาครับพี่ระวังนะ
ขึ้นเรือเยอะ
หาอยู่อยู่อ่ะ โอเคเดี๋ยว ครับ กล้องที่กล้องพี่ตัดเป็นภาพเลยอ่ะ
ก่อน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 
ครับเดี๋ยวผมเอาคลิป
เอาเอาเอาแบบไหนพี่
เอาเห็นหลังมันมันเห็นก็โต้งมันเลยแก
นี่ครับ ผลงาน สะพานแขวนเจ็ดนะครับไต๋เจ๋งวันนี้
เขาเห็นลายมันอ่ะหันลายมันนะ
โอ้ หลุดหลายตัวมากครับก็คือ มันดึงไม่เข้าอ่ะ
เอา พี่
ผลงานเจ๋งมากนะครับ
หนึ่ง
ใครอยากล่ารถถัง แม่กวงนะครับ แนะนำเลยสะพานแขวนเจ็ดไต๋เจ๋งนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้กลับละ
ได้ก็พี่ได้ก็
ผลงาน ถูกใจมากครับวันนี้
ได้เอาไม้กันได้นะครับไปเนี้ยพี่พอละ
โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ขอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแค่สักวินาทีขอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าฉันยังหายใจ พร้อมจะทุ่มทั้งชีวิตมันจะสักเท่าไหร เข้ามาเข้ามายังไงก็ฆ่าไม่ตาย ใครบอกให้ฉันหยุดใครบอกว่าฉันไม่ดีแต่ปากแค่นั้น ปาฏิหาริย์เกิดก็แค่เรื่องบังเอิญแค่ความบังเอิญแค่นั้นหรือเปล่า ขอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแค่สักวินาทีขอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าฉันยังหายใจ พร้อมจะทุ่มทั้งชีวิตมันจะสักเท่าไหร่ก็เข้ามาก็เข้ามายังไงก็ฆ่าไม่ตายไม่เคยบังอาจไม่ต้องใช้ปาฏิหาริย์จะทำให้ดูอีกกี่ครั้งก็ยังไหวถ้าเราได้เจอกันในสนามอีกเมื่อไรให้จดจำเอาไว้ว่าฉันไม่มีวันตาย